ต่อไปนางงามคนที่สองคนนี้ก็งามกันได้แก่ แต่ว่าต้องระวังจักหน่อยเด้อแล้วมักดาแล้วด่าฉันเป็นประจำเลย แล้วว่าเราสร้างกระเทยหัวโปก
แดด
กูหัวโปกมึงได้วะ
บอลลูนแดดร้อนจังเลยอ่ะ
นี่ล่ะได้ก็ฮ้อนแล้วรถอยู่ทงพุ่น นี่ล่ะบ้านเฮาก็เป็นจังซี่ล่ะบ้านนอกคอกนาจะเป็นหยัง มาเร็วๆเฝ้ายาง
ไปใส่แล้วบอลลูน
โอ้ยบอลลูนสิพาหมู่เป็นหาเอ้ยดอก
มีแรงไปเตะกบหน่อยวะ
โอ้ยบ่ไปดอกสิไปเบิ่งหมอลำมามาเร็วๆ มามา พุ่นน่ะพี่ดอก ฉันบ่เข้าไปน้ำดอกโด สมัครดาฉัน
ไม่ใช่ ไอ้ห่าแต่มึงอ๋อ
ผู้ใดคือตัวเสียงดังแม่มึงเดี๋ยววะ ผู้ใดน่ะ ไปอยู่ในห้องน้ำคือตัวเสียงดังแท้
อีห่านี่หนีแม่หนี ไม่ใช่ ไอ้ห่าแต่มึงอ๋อ เอียนเด็กน้อยพี่เลนคนขี่แซวมาหากวนบ่อีฮันอย่าให้กูเห็นหน้ามันจะเถื่อเด้ออีฮัน กระเทยหัวโป๊กกระเทยบ่มีการศึกษา ดอกพ่อดอกแม่บอกกูซื้อมาดอกไม้อีห่ามึง
งั้นฉันก็ไม่ไปหรอก ฉันกลัวโดนเล็บข่วนหน้าฉันเหมือนกันน่ะ
ไปโหลดแล้วบ่ดามึงดอกแล้วดาฉันนี่ล่ะไปไปพากันยางไป
โอ๊ยไปเถอะฉันไม่ไปหรอกฉันกลัว
ฉันกับบ่ไปด้วยกัน
งั้นเราไปคนเดียวก็ได้
แล้วว่าเราสร้างกระเทยพะนะเธอเนี่ยว่าเป็นกระเทยเธอไปโหลดไป
โอ๊ย
ขอโทษนะครับ ใช่คุณดอกหรือเปล่าครับ
ผู้ใดซื้อดอกคะผู้ใดบอกเจ้า
อ๋อ พอดีบอลลูนแนะนำมาครับ
อ๋ออีบอลลุ้นกระเทยหัวโปกบ่มีการศึกษานั่นบอก คอยซื้อมาดอกไม้เช็คด้วยค่ะ โอ๊ยเสียงรถกระดังดังแหงเอ้ย
ตามหา คนงาม จากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็น
เบิ่งแน่ ย่างตามก้นต่อยต่อย
ขอนแก่น
แล้วมีธุระอีหยังกับฉันล่ะ
ผมเรียนอยู่ม.2พอดีผมมีเรื่องอยากจะให้คุณช่วยหน่อยครับ
โอ๊ยข่อยซอยอย่างเจ้าบ่ได้ดอก การศึกษาข่อยก็บ่ได้เรียนสูงขนาดนั้น
ได้สิครับ สวยๆอย่างคุณเนี่ย ช่วยผมได้แน่นอนครับ
โอ๊ย ถ้าจะให้ฉันน่ะ ไปเป็นภรรยาในคือจังสุภาพบุรุษจุฑาเทพน่ะ มันก็คงบ่เหมาะดอก โอ๊ยไปคิดมันรอแล้วสิมาหลอกชาวบ้านคือจังฉันเด้อค่ะ ไป โอ๊ยข่อยบ่เล่นให้ดอกไป ไปแม่ติ่นหีดเด้อไปแม่ไม่
ฉันรู้สึกว่าอีเนี่ยจะเรื่องมากกว่าชาวบ้านเขานะ
ทำไมมาโดนเนาะ
ไปคอยจะกระโดดถีบเด้ เล่นให้ก็ได้จ้า
คนสุดท้ายแล้วอยากจะรู้ว่าสวยขนาดไหน
คนนี่น่ะสวยสุดค่ะเพราะเป็นเอื้อยแถวของฉันเอง <laughs> งามคือกัน เอาอีนี่แหม่ บ่ฟังฉันบอกเลยเป็นบอ
ฟังอยู่จ้า
คนสุดท้ายนี่สวยสุดสวยมันฉันนี่แหละ ตอแหล
บอลลูนว่าเราทำไมอ่ะ
อ้าว ว่าอะไร
เอื้อยฉันเอง
ตามหา คนงามจากสารคามไปถึงเมืองขอนแก่นสืบหาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานี
คนนี้น่ะ สวยสุดค่ะ เป็นพี่สาวแถวๆฉันเอง
หาแก้วตาทั่วบาทั่วคลับ
เป็นไหนสวยบอ
ไม่ได้นอนไม่ได้หลับอยากจะ
สวยสวยมากเลยนะบอลลูน
คนดีหาจนทั่ว
พี่สาวฉันเองหน้าตาคือกัน
หาเนื้อเย็นแต่ไม่เห็นหน้าแฟนจากขอนแก่นไปอุดรธานีหาแก้วตาทั่วบาทั่วคลับไม่ได้นอนไม่ได้
ดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมา แทดแทดเขียดนาร้องหยาดฟ้าห้องอบอบ <laughs> มื้อนี้มาไต่กบมาเสียไปฝากพี่หลังเขาในจักหน่อย มันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้ว นี่ก็สิ5 ทุ่มแล้วตินี่ยังบ่ทันได้พ่อโตอยู่ โอ๊ย ไปเนาะ อบอบ อบอบ มัมมี่ สิได้ไปฝากแล้วบ่นี่
อู้ตาย
บ่แมนบ่แมนแนวเล่นแล้ว โอ๊ย ฝนก็คือจะสิตกแล้วนี่ล่ะ นี่ก็ดึกแล้ว กลับบ้านกันดอก เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าอ่ะ สิตื่นไปพ้อพี่หลังเขาบ่ทันแล้วเขาสิว่าเราไปซ้อมละครซ่า ไปดีกว่า
โอ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย ขอโทษอุ้ยสุดท้ายก็ได้นักแสดงครบสักทีเนาะถึงจะเป็นกระเทยไทบ้านก็เหอะ
แหม
นี่มันตั้งหลายโมงแล้วยังไม่มาสักทีกระเทยพวกนี้นี่ สงสัยไปวิ่งมากับอีบอลลูนแน่เลยเมื่อคืนเนี้ย
โอ้มึงไปเห็นอย่างมา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้อยู่ตอนปีก็เขียน
เร็วๆหน่อยค่ะเดินเร็วๆหน่อยค่ะ
แป๊บนึง
ช้าจริงเลยกระเทยพวกเนี้ยเนี่ย อ่านกันอยู่นั่นแหละ
หนาหลาย
กระเทยนัดกี่โมงรู้จักไหมเอาเวลาเลยนะคะ
โอ้ยแดดก็ฮ้อนตำรวจก็เสือกจับอีก
แม่เสียงก็ต้อง200ได้นี่
คิวก็ยังเขียนมาเท่าแล้ว
โอ้ย
เอามานั่งก่อนนั่งก่อน
อัน พี่หลังเขาค่ะ คือว่าพอดีว่ามื้อนี้นะอัน
เบิ่งนั่งเอากบ
น้องไปไต่กบมาน้องก็เลยเอามาฝากสิหาโตบ่หลายดอกจ้าว่าสิเฮ็ดมาให้กินแต่ว่า เฮ็ดกับเขาบ่เป็นกันเลยเอามาให้เป็นโตนะคะเด้อ
อันนั้นอย่าเฝ้าเทือเสียงมึงเป็นอีหยังเกาะมึงปวดขี่ตีโอ้ย
อีนี่แม้บ่เข้าใจติกูอยากเสียงน้อยๆคือน้องปอยน่ะน้องปอยปิงจีเน็ตค่ะเนี่ย
เห็นผู้ซ้ายบ่ได้เนาะแอบเสียงบัดพออยู่บ้านน่ะเสียงไงแตก
โอ้ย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 
แต่ญาติ
นั่นผมเหรอคะ
เอ้า
อีห่ามึงก็ไปหานางดีๆกับกูว่าเห็นมองนางโอ๊ยโอทีมันไปนี่นางนี่
เออ
มึงแต่ละคนนางตุ๊ด
นี่ฉันจะแนะนำเพื่อนสาวฉันให้รู้จัก
ใครไผ
เชิญค่ะปรบมือ สวยอะไร
ต้องสวยที่สุดด้วยต้องที่สุดด้วยจ้า
แน่นอนต้องสวยมากสวยที่สุด
อัน
เลิศเลิศเลิศ
เธอเขาห้องว่าหนังหนาบ่นะ สวยเนาะสวยแบบธรรมชาติโหดร้าย
สวย ไม่ใช่เขาเรียกว่าหนังหน้าไฮโซเอามาจากผิวดวงจันทร์เลยนะเธอ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไฮโซไฮโซคือจังแง่อมแฮกเถอะเธอ
เนี่ยโอมแพ้ เดี๋ยวมึงแถวนะคือแบบจ่อเด็กเนี่ย มึงแถวมั้ยไม่บ่ไหวบ่ไหว
เอาละค่ะต่อไปนะคะเราจะเริ่มการซ้อมกันนะคะค่ะคนแรกเราจะให้ คุณลูกออดนะคะ